ดูดีทั้งคู่เลย
จริง
ทั้งหุ่นผิวหน้าตาทุกอย่างช่วยกันดูแลยังไงคะ
ดูแลเรื่องความงามสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศาสตร์ชะลอวัย anti aging
จากประสบการณ์ anti aging ไม่ต่ำกว่า 15 ปี แล้วก็ตกผลึกเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ Dr.Mas M1 ingredient แต่ละตัวเนี่ยสอดแสวงหาวิจัยทางคลินิกกลิ่นเฉยๆเนี่ยยังต้องมาจากฝรั่งเศสเลยอะสิ่งหนึ่งต้องมาจากความถูกใจถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ผิดไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานอย.ทุกอย่างครบหมด
ครบหมดฮะเช็คทุกอย่างได้หมดเลย
อย่างนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
หลาย ๆ คนหลังจากบริโภคไปแล้ววันละ 1-2 ซอง ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น soft ขึ้น จับและลื่นขึ้น ชุ่มชื้นมาก ลื่นมาก เนียนมาก 44 แล้วถ้าเกิดโฟกัสได้เนี่ยอยากให้เห็นหลังมือ
ผิวหน้ามันสว่างกระจ่างใสขึ้นริ้วรอยรูขุมขนมันตื้นขึ้น แล้วก็เวลาเรานอนดึกตื่นมาเรารู้สึกว่าผิวเราเนี่ยไม่โทรม
จากที่มีสิวนะคะก็ไม่มีเลยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดหน้าติดมากๆ ผิวกายรู้สึกว่ามันใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น คนทักมาด้วยค่ะว่า ไปทำอะไรมาเนี่ยดูเด็กจัง
แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นจุดด่างดำตรงนี้ตอนนี้คือแบบเนียนมากขึ้นแล้ว
ก็ต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะ
M2 กับ M1 ลูกค้าจะทานคู่กัน จริงๆ แล้วอ่ะจะชอบในเรื่องของผิวพรรณมันชะลอความเสื่อม มันช่วยในเรื่องของเซลล์ที่อยู่ภายใน